เก้าชั้นยังโหดอะหนามากนะครับไม่แนะนำนะ นะครับ ทำให้ดูเฉยๆครับผมโชว์ศักยภาพของตัวจักรโค้งให้ดูเฉยๆนะครับ ตัวเนี้ยกำลังมอเตอร์เขาเขาสูงนะตัวนี้กำลังมอเตอร์เขาสูงเลยแหละนะครับก็คือแรง torque เขาจัดมากนะครับเพราะว่าตัวนี้เขามีชิปประมวลผลข้างในนะครับเพื่อประมวลผลว่าตัวจักรเนี่ยเขามีเซ็นเซอร์ที่จะสามารถจับความหนาของชิ้นงานได้นะครับ โดยเซ็นเซอร์จับที่ตัวมอเตอร์นะในขณะที่เขาปีนตัวขึ้นตะเข็บหนาๆนะครับ เขาจะเพิ่มกำลัง สามารถชิปก็จะประมวลผลแล้วก็เพิ่มกำลังให้กับตัวมอเตอร์นะครับ เวลาขึ้นตะเข็บหนาๆนะครับ ผ้าบางๆปกติทั่วไปก็สบายๆ นะครับ นะ ซื้อทั้งทีจัดไปให้มันสุด ให้มันคุ้มนะครับนะ เอาให้มันคุ้มทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทั่วไปหรือลูกค้าเกรดโรงงานนะสำหรับตัว JACK C เจ็ด นะครับผม อันนี้ก็อ๋อ ลืมลืมนะครับนี่ ช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะชาร์จแบตโทรศัพท์จ่าย ไฟ ยู เอส บี ได้นะครับพวกพัดลม ยู เอส บี อ่าลำโพงบลูทูธอะไรพวกนี้นะครับที่ ไฟส่องสว่างอะไรพวกนี้นะสามารถเอามาเสียบชาร์จตรงนี้ได้นะครับมือถือเราอะไรพวกนี้นะ นะครับอันนี้มีของเล่นให้เราเล่นด้วย นะครับ ที่สำคัญนะตัวนี้นะครับ เปลี่ยนระบบจากระบบเขาเรียกระบบโซเลนอยด์นะที่เวลาการทำงานเขาจะมีเสียง ตัวนี้เอามอเตอร์เข้ามาควบคุม ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบยกตีนผี นะครับระบบตัดด้ายครับก็เป็นมอเตอร์ เป็นกลไกมอเตอร์เข้ามาควบคุมนะครับแล้วก็มอเตอร์ขับจากมอเตอร์ตัวหลักนะ ก็มีแรง torque ที่สูงมากนะครับนะสำหรับตัว JACK C เซเว่น นะครับก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจ จักรเย็บผ้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจักรโค้ง JACK C เจ็ด ตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์แจ็คเองหรือว่ารุ่นอื่นๆของแจ็คนะครับหรือยี่ห้ออื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นจูกิ ซุนฟ้าเบาอยู่นะครับก็สามารถสอบถามร้าน Ladda Sewingmachine เข้ามาได้นะครับผมขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกด Follow กดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะกดหัวใจให้ด้วยนะครับก็ อย่ากดบล็อกกันก็พอขอบพระคุณ ทุกทุกท่านมากนะครับที่คอยติดตามรับชม คลิปวิดีโอจากร้าน Ladda Sewingmachine ขอบพระคุณมากครับ